เป็น
เป็นอะไรมาคะ
กระดูกทับเส้นแล้วก็เป็นไทรอยด์หมอจะผ่า แต่อาจารย์เคาะปุ๊บแล้วมันเหมือนเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
อืม
รู้สึกว่าความบวมของไทรอยด์เหรอคะ
มันยุบลงไปหน่อย
ยุบลงเลยเหรอคะ
ยุบลงเลยเหรอ
แล้วก็เบาขึ้นไหมคะเบาตัวขึ้นไหมคะ
ใช่
แล้วมีอะไรดีอีกคะที่ด็อกเตอร์ทำให้เมื่อสักครู่
เคาะหลังก็เบา
หลังก็เบาแล้วนะ
ร่างกายก็เบา
ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ ทั้งตัว
ใช่
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจก็สมกับที่ติดตามอาจารย์มาเกือบปี
อ๋อ ติดตามมาเกือบปีเพิ่งได้มาพบวันนี้นะคะ
เพิ่งได้มาวันนี้เพราะว่าไปฟังผลแล้วเขาบอกไม่ดี ไทรอยด์มันจะมาตรงนี้อีกก็เลยกลัว วันนี้ตัดสินใจมาหาอาจารย์ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ เชิญชวนคนที่เขาทุกข์หน่อยค่ะ
จ้ะ ก็เดี๋ยวจะพาคนมาอีกเยอะเลย
ค่ะ
เพราะว่าติดตามทั้งสองอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์นี้ก็ติดตามแต่อาจารย์นี้เดินไกลเดินไม่ไหว
แต่เอมมี่อยู่นี่ไงตอนนี้
ใช่ ก็เลยมาหาอาจารย์ที่เดินใกล้หน่อย เพราะว่าเราเป็นคนที่
เดินไกลเดินไกลอ๋อ
เดินไม่ได้กระดูกทับเส้น
ก็นึกว่าหนูยังอยู่ห้างอยู่
ใช่ก็ว่าอาจารย์อยู่
ได้
อ๋อยังไม่อยู่ฟินิกซ์
ห้างอาจารย์ต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นอะไรเดินไม่ไหว
ได้เลยขอบคุณค่ะ
นี่ก็ฟินิกซ์
ก็เลยว่ามาหาอาจารย์คนนี้แล้วกันเดินใกล้หน่อย
อาจารย์คนนี้
อาจารย์
อ๋อ
เลิกแล้วไกลเกินเลิกคบแล้ว
อ่ะแล้ว ตะกี้ไม่ตะกี้มาเจออาจารย์เอ้าทำไมอาจารย์มาอยู่นี่
เลิกเลิกเลิกเชื่อเลิกคบไกลเกิน
นี่ก็ตลกอ่ะ
เออก็เห็น
อันนี้มาคบกับอาจารย์ใกล้ดี
ใช่คือเดินใกล้อ่ะเขาเดินใกล้อาจารย์นี่
ไม่มีใคร
มาที่นี่เจอทุกอาจารย์อ่ะ
ต้องขึ้นห้าง ใช่ก็ยังเอ๊ะ
มาบ้านมาบ้านผมมาเจอทุกอาจารย์เลย
นั่งนั่งอยู่ตรงนั้น เอ้าทำไมมาอยู่นี่ได้
เก่งทุกคนทุกอาจารย์อ่ะ
ก็ยังงง
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับเพราะผม
โชคดีแล้วค่ะ ได้เจอสองอาจารย์เลยค่ะ เก่งท่านเก่งค่ะสองท่านเลยเก่ง
ก็นั่นน่ะ ก็นายว่าว่าแต่เก่งยังไงก็อาจารย์นี่ต้องคอยช่วยเพราะดูหนูก็บอกว่าอาจารย์ก็ไม่ไหวอาจารย์นี่เก่งกว่า
เก่งทุกคน อันนี้เก่งสุดเลยนี่อาจารย์เจเนี่ย
ใช่ไม่ ไม่เขาเก่ง
จ้าจ้าเก่งมีคำว่า
เขาเขาก็เก่งแต่ว่าแถวนั้นเขาโดนอะไรไม่รู้เขาหนักให้อาจารย์คนนี้ช่วยหนูติดตามมา
อาจารย์เจเนี่ยเก่ง
อ๋อ
ตลอด มีอยู่คลิปนึงอ่ะ
หนูอัดพลังหนูอัดพลัง
ใช่ที่
เอาพี่เขาตอบค่ะถามเลยค่ะ
เออที่แย่
สัมภาษณ์พี่ผู้ชายบ้าง
ครับผม
ครับเป็นไงฮะพี่พิชัย
ก็ดีขึ้นครับ
พี่มอง มองกล้องนี้ด้วยนะคะมีสองคน
ดีขึ้นครับ
ค่ะ ก่อนมาเป็นอะไรนะคะ
อ๋อมันเป็นโรคในกายอะครับ
เป็นอะไรอะคะปวดเมื่อยเหรอคะ
เป็นไตเป็นไตเป็นเกาต์เป็นเบาหวานความดันหัวใจ
หัวใจ
อ๋อทำให้
แล้วก็ปวดแข้งปวดขา อาจารย์ข้อก็ดีขึ้นฮะเดินรู้สึกเดินค่อยชั่วดีขึ้นมากเลย
อืม
เบาตัวเลยใช่ไหมคะ
เบาเบาน่าจะน่าจะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ
โล่ง
เก้าสิบเก้าเลยเห
ครับ
โอ้โห
รอคะ
เหลืออีกเปอร์เซ็นต์
หายไป
เพราะ
หนึ่ง
เลยนะคะอีก
ดี
ผมเป็นที่ข้อขาอย่างเดียวครับ
เปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ข้อขา
ครับ
ก็ดีใจ
ได้ดีขึ้นเลย
ยก
วันนี้
นะคะ
เบาๆขึ้น
ดี
เชิญชวนหน่อยค่ะ
นะ
คนที่เขาทุกข์นะคะ
ก็ก็ลองมาดูกันแล้วแต่ความศรัทธาแต่ละคนที่เชื่อถือนะอ่า
ทีนี้ทีนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
แต่สำหรับพี่
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยที่นี่ดี
ไม่มี ฟรี
ฟรีตลอดเลย
อ๋อไม่ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะพี่นะ
ไม่ไม่เสีย
ไม่ใช่
ปีแล้วหายไหมคะ
หายครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออจ้าจ้าโอเค
มามาได้เลยเยอะๆเดี๋ยวจะไปประกาศเลยนี่ขายของด้วย
อ้าวคนน้ำมนต์ให้รวยๆรวยเยอะ
เออ
มันเยอะๆเลยค่ะยิ่งชอบเลยคำนี้
ๆรวยเยอะๆมารวยเยอะๆนี่
ต้องปักจริงๆ
ปลอดภัยนะ
ขายทุกกรุงนะ เอาสักล้านก็ได้